ราคา Bitcoin ยืนเหนือ 1,500,000 บาท สูงสุดในรอบ 19 เดือน ที่ Bitkub Exchange ตอบรับกระแส Bitcoin Spot ETF ราคา Bitcoin ปรับขึ้นประมาณ 4.68% ในวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2566 แถวระดับ 1,535,000 บาท โดยในภาพรวม 24 ชั่วโมง BTC ทำระดับสูงสุดที่ 1,549,999.97 บาท และต่ำสุดที่ 1,454,062.6 บาท บนกระดานเทรด Bitkub Exchange ทางฝั่งสกุลเงินดิจิทัลสกุลอื่นๆ เช่น ETH ก็มีมูลค่าสูงขึ้นประมาณ 2.49% ทำระดับสูงสุดที่ 81,000 บาท และ ADA ที่ปรับขึ้นได้ 4.51% ทำระดับสูงสุดที่ 14.99 สำหรับปัจจัยที่สนับสนุนการขึ้นของราคาคริปโตเคอเรนซีบรรดานักวิเคราะห์มองว่าหลักๆแล้ว น่าจะมาจากการที่กองทุน Bitcoin Spot ETF มีการแนวโน้มจะได้รับการอนุมัติให้สามารถซื้อขายได้อย่างเป็นทางการ โดยสำนักงานกลตของสหรัฐภายในช่วงเดือนมกราคม ปี 2567 หรือต้นปีหน้า หาก Bitcoin Spot ETF ได้รับการอนุมัติ ก็จะสามารถดึงเม็ดเงินเข้ามาในตลาดคริปโตเคอเรนซีได้อย่างมหาศาล นักลงทุนจึงซื้อ Bitcoin เพื่อสะสมรอการขึ้นของราคา การปรับขึ้นของราคา Bitcoin รอบนี้ ยังทำให้มูลค่าตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยรวมเพิ่มขึ้นเหนือ 1.655 ล้านล้านดอลลาร์ ขณะที่มูลค่าตลาดของ Bitcoin ก็สามารถแซงหน้ามูลค่าตลาดของบริษัทเมตาที่มีมูลค่าอยู่ที่ 821.96 ล้านดอลลาร์ ขึ้นมาเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกอันดับที่ 9 ได้อีกด้วย อีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลบวกกับราคา Bitcoin น่าจะมาจาก Bitcoin Halving ที่เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่มาทำให้ตลาดคริปโตกลับเข้าสู่ขาขึ้นในระยะยาวได้ โดยคาดว่า Bitcoin Halving ครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นภายในช่วงปลายเดือนเมษายน ถึงต้นเดือนพฤษภาคมปี 2567 ซึ่งทำให้รางวัลจากการขุด Bitcoin ลดลงอีกครึ่งหนึ่ง จาก 6.25 BTC เหลือ 3.125 BTC ส่งผลให้อุปทานของ Bitcoin น้อยลงไปอีก นักลงทุนจึงเริ่มซื้อ Bitcoin เพื่อสะสมรอการมาถึงของ Bitcoin Halving